สวัสดีจ้า มาพ้อกับจ๋าอีกแล้วจ้ามื้อนี้ จ๋าก็พามาเก็บเห็ดคือเก่าละจ้า แต่มื้อนี้จักสิหมานบ่หมาน โคกก็เริ่มแห้งแล้วจ้า จ๋าขึ้นมายังบ่ทันได้ได้อยู่ แล้วก็ขึ้นมานี่แหละ ทันได้มีเห็ดจักดอกอยู่ นี่จ้ะ ได้อีหลอกมาสองสามต้น มื้อนี้ก็สิเก็บทั้งอีหลอกเก็บทั้งเห็ดอะจ้ะ เพราะหยังเอาเบิดละมื้อเนี่ย อยากสิเกิดต่อบ่เห็ดก็ได้ เอาพ้อจุ่มหนึ่งแล้วจ้ะนี่ คือสิแม่นเหลือจากเมื่อวานนี่ล่ะ โอ้ ตายแม่ กล้องก็ตั้งบ่อยู่ มันมีแต่ก้อนหิน หอย นี่ค่ะ ดอกแรกแหกหมานของเฮา ไปกันต่อเลยค่ะ ดูอะไรนะคะ จ้ะ อยู่ลึก เห็นไหมคะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย หมานๆ จ้า เอาละ เริ่มมาแล้ว อิหยังขาวๆ พุ้นน่ะพี่น้อง เห็ดละโงกจ้า โอ้ หวานจ้า คือมาอยู่ เบิ่งดอกนี่ดู โอ้ เอ้า จิ้มอย่างดี สวยๆเลยค่ะ นี่เห็ดละโงกบาน เพิ่งจะบานเด้อจ้ะนี่ ทันได้บานหลายดอก มันเมื่อวานนี่สงสัยมันเป็นจูมอยู่เหรอจ้ะ ยังบ่เห็นจ้ะ เห็ดกะหายาก คนก็อยากเนาะ เห็ดใหม่เนาะจ้ะ เห็ดรอบแรกของปี นี่จ้ะ ได้ป่นละ ตามลุ้นนำจ๋าต่อเด้อจ้ะ โชคแล้วจ้า จะมาพ้อเห็ดตะไคร้ โอ้ นี่ค่ะ ดอกนี้ได้แจ่วพุ่นเด้อนี่ สงสัยเห็ดสิเซาเกิดแล้วล่ะ เห็ดตะไคร้สิออกแล้วมั้งนี่ ไปทางไหนก็บ่เห็น ไปหม้องใดก็บ่ค่อยเห็นแล้ว มันฝนบ่ตกสองสามมื้อนี่แหละจ้ะ เพิ่นป่าจะหาไปนำไร่เขาไปนี่แหละจ้ะ ไป ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง พ้อแล้วจะสิถ่ายให้เบิ่งดอกจ้า โงกขาว มาพ้อดอกกระเจียวจ้ะ อืม อวบๆเลยนี่ เอาไปแกงใส่กัน โอ้โหพี่น้อง มันแก่เบิด แต่ดอกกระเจียว อู้ พุ่นอันนึง แต่ดอกกระเจียวแดง แก่หมดแล้ว โอ้นี่อันหนึ่ง พ้อกระเจียวก็เอากระเจียวเลยจ้ะ อิหยังกินได้เอาเบิดมื้อเนี่ย <laughs> ตรงนี้งามงาม นี่ก็สวย สวยมาก นี่จ้า หลายแล้วเด้บัดนี้กระเจียว จะได้ทั้งเห็ดอีลอก ดอกกระเจียว ครบเลยแหละจ้ะนี่ ครบเครื่องละ ดอกนี้ย่างสวยเลย สีสันสดใสมากเลยจ้ะ ผักกระเจียวนี่เป็นผักที่สวยงามแล้วก็สามารถกินได้ มีกลิ่นหอมนะจ๊ะเนาะ เอาไปต้ม เอาไปลวก กินกับน้ำพริก นี่จ้ะ นี่ลำต้นเพชร เราไปตามหาดอกกระเจียวกันอีกเด้อจ้า ดูสิคะ สวยสวย ดู หาเห็ดบ่ได้เราก็มาหากระเจียวกันนะจ๊ะ โชคดีแค่ไหน ที่มีให้กินโดยไม่ต้องซื้อ สวยไหมคะทุกคน แต่มันสวยดี นู่นดอกหนึ่ง แต่ที่เก็บเอาแต่อันอ่อนๆนะจะเลือกเอาเลย อยู่ตามป่าที่จริงกระเจียวต้องเก็บตอนที่ไฟไหม้แล้วฝนลงนะจ๊ะ นี่เพกมันขึ้นแล้วมันไหม้แต่โดนแล้ว ทั้งหน้าวู้น่ะมีแต่ดอกกระเจียว ไปติดตามน้ำจ๋าได้เลยค่ะ อ่อนๆเลยแบบนี้ มันต้องส่ำนี้จ้ะพี่น้อง นี่ถอดมาขาวๆจั่งซี้ แซ่บจ้า นี่แกมปลา นี่ค่ะสองดอก แบบนี้ก็แซ่บ บ่ได้เห็ดได้อีหลอกได้กระเจียวก็เอาละค่ะมื้อนี้ สวยงามค่ะ เบิ่งดูมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ นี่ นี่ก็เอาที่สวยๆเลยนี่ ว้า ขาวจั๊วะ นี่ก็เอาไปได้มันแก่แล้ว นู่นนะคะ นี่ก็เอาไปได้ แต่สิเลือกเอาเลยละมื้อเนี่ย เอาแต่อ่อนๆนะจ๊ะ แต่ดอกกระเจียว ขึ้นไปนู่นน่ะมีแต่ป่ากระเจียว <laughs> กระเจียวกำลังขึ้น เห็นบ่ ตุ่มตะเปาะตะแปะ โอ้ มันยาวแท้ ได้หลายแล้วเด้อนั่น <laughs> ทั้งเห็ดทั้งกระเจียว บ่ได้ดอกเด้อเห็ดมัน สิได้แต่ดอกกระเจียวนี่แหละ นี่จ้ะดอกน้อยๆอวบๆงามๆเลย จ้า นี่ค่ะ เพียโอ้ยหลายคัก ดอกนี้บ่เอาสองดอก ปกเห็ดเบิดแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> พ้อหยังก็เอามันโลดเนาะ นี่ขาด โอ้ กำลังเกิดเต็มเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะ เป็นกระเจียวที่หาจะได้ เคิ่งกะต่าใหญ่เลย สำหรับคลิปนี้จ๋ากะสิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า คือสิบ่ได้ดอกเห็ดน่ะ ได้แต่กระเจียวแดงเนี่ยจ้ะ กำลังงามๆ ไปต้มกิน ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จ๋านำแน่เด้อจ้า คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้จ๋านำแน่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จ๋ากะสิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีค่ะ